สวัสดีพี่น้อง ผู้ที่ตามดาวโจรสตาร์กับ ลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้โอ้ยเก่งเก่งลาวประตูชัยก็เก่งดาวโจรก็เก่งดาวโจรก็เข้าเจาะ ดาวโจรก็เข้าเจาะหกห้า ห้าหกเป็นหกห้าพี่น้อง เท่ากับแตกนะพี่น้องเนาะ เท่ากับแตกห้าหกเป็นหกห้า ลาวประตูชัย วิ่งลูด หกลูดเจ็ด ตัวหลุดหลุดพี่น้องแต่ว่าตัว ตัวล่องแตกตรงๆพี่น้องสี่ห้า สันติ หลุดไป ประชาชนลาว วิ่งหนึ่งวิ่งไอ้วิ่ง หนึ่งวิ่งเจ็ด เขาเจ็ดเขาทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งอะพี่น้องหนึ่งอยู่หลักร้อยกับเจ็ดอยู่หลัก เจ็ดอยู่หลักสิบ ได้เจ็ดแปด แล้วก็มาเอกตาพี่น้องวิ่งหกวิ่งหกวิ่งเจ็ดหลุดไป แต่ หนึ่งหาเป็นหาหนึ่งพี่น้องเขาตัวเจาะ แตกเจาะหลุดพี่น้องเนาะสามอย่างเลยพี่น้องเอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ สามสิบเด้อพี่น้องเด้อของมืออื่นเสา เก่งแล้วเก่งแล้วรอบนี้ บ่ต้องถามว่าผู้ใดรวยหน่อยรวยหลายเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับผู้เอาหลายก็ได้หลายได้ป้ายแดงพี่น้องผู้เอาหน่อยก็ได้หน่อยได้ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่เนาะพี่น้องเนาะค่าลูกเต้าขนมไปโรงลำโรงเรียน ค่ารถค่าเรียนลูกหลานไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ดาวจนสตาร์จับกูเลยพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเวลาไล่มาแล้วค่ำมืดแล้ว จับคู่ห้าหก ห้าหกเจ็ดห้า เจ็ดห้า ห้าหกเจ็ดห้า เจ็ดห้า ห้าศูนย์ วิ่ง ห้าศูนย์ วิ่งห้าศูนย์ วิ่งห้าศูนย์ กลมห้าศูนย์ ร่องเจ็ดห้าร่องห้าหก คู่วิ่งเด่นห้าร่องศูนย์ ลาวประตูชัย ตูใจ จับคู่ จับคู่ เจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเจ็ดศูนย์ ล่องเจ็ดห้าล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ด ล่องศูนย์ ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ ศูนย์ห้า หนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ดแปด วิ่ง หนึ่งกับแปด วิ่งหนึ่งแปด กลมหนึ่งแปด ร่องศูนย์ห้าร่องเจ็ดแปด ประชาชนลาว ชาชน ชนลาว จับคู่ จับคู่เก้าศูนย์ สามแปด เก้าศูนย์นะเก้าศูนย์สามเก้าสามเก้าสามเก้าบ่เป็นสามแปดพี่น้อง สามเก้า แปดเก้า วิ่ง สามเก้า สามเก้าวิ่ง คมสามเก้า ลองเก้าศูนย์ ลองแปดเก้า คู่วิ่งเด่นเก้า เด่นเก้าร่องสู่สามพี่น้อง คู่วิ่ง เด่นเก้ารองสาม ลาวเอ็กต้า เอ็ก ต้า เอ็กต้าจับคู่ หนึ่งหก หกศูนย์ หกเจ็ด วิ่ง วิ่งหกศูนย์ หกศูนย์วิ่ง หกศูนย์วิ่ง กลมหกศูนย์ รองหนึ่งหก รองหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นศูนย์รองหก เมื่อแอดไล่กลุ่มพี่น้องเขาได้ทุกคนเด้อบ่เรียกฉันมันนะเขามาเลยพี่น้องพออยากเขามาในกลุ่มก็เขามาเขาฟรีพี่น้อง เขาในกลุ่มฟรี มาเบิ่ง เลขหุ้นกันพี่น้อง เขากลุ่มฟรี เบอร์แอดกลุ่ม หกหก เก้า สาม สี่ เก้าสามสี่ เก้า แปดสอง สอง สามแปด ไล่ ชวนกันมาหลายๆพี่น้องมา ลองเบิ่งหุ้นกัน หลายประเทศพี่น้องเขามา หุ้นเขามาหลายประเทศ เขามาเบอร์นี่ให้ เขามาเบอร์นี่แล้วคันชื่อว่าปูนี่ปูเดชนี่ แน่นอนพี่น้องโต ชื่อของปูเดช ในไลน์ ปูขุนหัน อยู่ใน YouTube ปูขุนปู ตาขุนนั่น อยู่ใน YouTube เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ของในไลน์เบอร์เจ้าของไลน์คือปูเดชผู้เดียวกันพี่น้องผู้เดียวกันปูเดชปูขุน ปูสมหวังหลายหลายซื่อพี่น้อง ปูหาแปดปูหนึ่งส่วนแมนมดพี่น้องเอ้ยอ้าว หันมาแล้วกะ ดาวจนวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องมือ หกทุ่มครึ่งไปนี่ละพี่น้อง มื้อเช้า จับคู่ ห้าหก เจ็ดห้าห้าศูนย์วิ่งห้าศูนย์กลมห้าศูนย์ ล่องห้าหกล่อง เจ็ดห้า คู่วิ่งเด่นห้าล่องศูนย์ ลาวประตูชัย เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดวิ่งเจ็ดศูนย์กลมเจ็ดศูนย์ล่องเจ็ดห้าล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องศูนย์ ลาวสันติภาพ ศูนย์ห้าหนึ่งแปด เจ็ดแปดวิ่ง หนึ่งแปด กลมหนึ่งแปดล่อง ศูนย์ห้าล่องเจ็ดแปด ตัว วิ่งคู่วิ่งเด่นแปดล่องหนึ่ง ประชาชนลาวเก้าศูนย์สามเก้า แปดเก้า วิ่งสามเก้ากลมสามเก้าล่องเก้าศูนย์ล่องแปดเก้า คู่วิ่งเด่นเก้าล่องสาม ลาวเอกตาหนึ่งหกหกศูนย์หกเจ็ด วิ่งหกศูนย์กลมหกศูนย์ ล่องหกล่องหนึ่งหกล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องหก พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน เงินน่องท่องไหลกันเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลน่องท่องไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องครอบครัวทุกคู่ทุกคนให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่ามีทุกข์อย่ามีโรคอย่ามีภัยให้อยู่สุขสบายกันหมดทั่วหน้าทั่วตาเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี